ทำงานให้เสร็จเลยนะ ถ้าทำไม่เสร็จไม่ต้องไปทานข้าว
เอ้ย เอ้ย
โซ่ นี่แกทำงานเสร็จแล้วเหรอ มานอนกินมาม่าแบบเนี้ยฮะ
คุณจิ๊บ ผมเพิ่งทำงานกลางแดดมาเพิ่งจะมานั่งพักแป๊บเดียวเองนะครับ
นี่จะมาต่อปากต่อคำกับฉันอีกนะ ยังทำงานไหวอยู่ไหม ถ้าทำไม่ไหวแล้วก็เก็บข้าวของกลับบ้านไปเลยไป
คุณจิ๊บครับ คือว่าโซ่เขาเพิ่งลงมาจากหลังคาเองนะครับ เขาเพิ่งนอนพักได้แป๊บเดียวเอง วันนี้อากาศร้อนมากเลย ถ้าให้เขาทำงานต่อ เดี๋ยวเขาจะเป็นลมเอานะครับ
แกไม่ต้องมาเถียงฉันเลยนะ ฉันไม่รู้แหละ ถึงจะขึ้นมาจากบ่อขี้หรือจะโดนแดดเผาลงมาจากหลังคาก็ตาม นี่มันงานของฉัน มันคือเวลางานด้วย ก็ต้องทำงานให้เสร็จ ไปไปทำงาน
ครับคุณจิ๊บ
อ๋อแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่นะ ถ้าฉันเห็นนายนอนอู้อยู่แบบนี้แล้วก็ฉันจะไล่ออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม
ฮัลโหลครับพี่โย
เออโซ่ วันนี้พี่ขายกล้วยได้เงินมา100,000อ่ะ พี่เลยคิดถึงโซ่ ตอนสมัยก่อนที่เราเก็บกล้วยไปขายกล้วยด้วยกัน เออแล้วนี่ เป็นไงบ้างสบายดีไหม5 ปีแล้วนะที่ไม่ได้กลับบ้านอ่ะ ถ้าอยู่ในเมืองแล้วมาลำบากกลับมาหาพี่ได้เสมอนะพี่ยินดีต้อนรับเสมอ
พี่โย พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ผมอยู่ข้างนอกก็สบายดีนี่ มีรถขับมีบ้านอยู่ มีบริษัทเป็นของตัวเอง พี่ไม่เห็นต้องเป็นห่วงผมเลย เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาน่ะ ผมจะกลับไปเยี่ยมพี่นะ
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้ลำบากโซ่เปล่าๆเอองั้นเอางี้ เดี๋ยว พี่ลงไปหาในเมืองนะ โซ่ว่างไหม
พี่โย ผมว่าพี่ยังไม่ต้องมาหาผมก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้งานผมเยอะนะ ผมกลัวว่าผมจะไม่มีเวลา ดูแลพี่นะสิ ไว้วันหลังนะพี่นะ
นี่โซ่ ถึงตอนนั้นโซ่ก็ทำงานของโซ่ไป พี่อะดูแลตัวเองได้ไม่รบกวนอะไรโซ่หรอก
เออ พี่โยครับ
นี่โซ่ ที่ไม่อยากให้พี่ไปมีเรื่องอะไรปิดบังพี่อยู่หรือเปล่า
เปล่านะครับพี่โยเปล่า ผมไม่มีอะไรจะปิดบังพี่หรอก งั้น พี่ก็มาก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้ผมไปรับพี่ที่ขนส่งก็แล้วกัน
ได้พรุ่งนี้เจอกันนะ
ครับพี่
ไอ้โซ่ รีบทำงานได้แล้ว เดี๋ยวคนจิ๊บกลับมาก็โดนไล่ออกหรอก
ฮะ จะมายืมบ้านฉันนี่นะ โห บ้านหลังนี้ฉันเพิ่งซื้อมา ต่อเติมเพิ่งเสร็จ ไม่อะฉันไม่ให้ยืมหรอก
นายอิงฟ้า เห็นแก่ที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมห้องกันน่ะ ยืมให้ผมหน่อยนะ วันเดียวเอง งั้น ผมจ่ายเงินให้คุณก็ได้
แล้วนายจะให้เท่าไหร่ล่ะ
1,000ผมขอ2 วันนะ
ไม่ได้2 วันก็ต้อง2,000สิ บ้านฉันหลังใหญ่ขนาดนี้ ฉันคิดให้ใน2,000ก็ถือว่าปูนแล้ว จะเอาไม่เอา
เออ ก็ได้ 2,000 ก็ 2,000 อ่ะ
แต่มีข้อแม้นะ เข้ามาในบ้านฉัน ห้ามทำสกปรกแม้แต่นิดเดียว ถ้าเข้าของฉันพังเสียหายแล้วก็ฉันจะเอานายคืนเป็น2 เท่าเลย
เข้าใจแล้วนายอิงฟ้า สบายใจได้เลย กุญแจบ้าน
กุญแจฉันจะเอาไว้ที่หน้าทีวีให้แล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวหลังเลิกงานผมมาเอานะ ขอบใจมาก
โห โหโซ่ นี่พี่คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าโซ่จะมีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิพี่โอ ผมเป็นน้องชายพี่นะ
อืม
ผมก็ต้องมีบ้านหลังใหญ่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง จะได้ไม่ต้องทำให้พี่ชายตัวเองผิดหวังไง
อืม
ไป เราเข้าบ้านกันเถอะพี่
อ่ะ
พี่โอ รองเท้าเปลี่ยนในบ้านอยู่ตรงนี้นะ
เออโซ่ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่รู้อ่ะ พื้นเปื้อนหมดเลย
พี่โอไม่เป็นไรนะ ก็แค่พื้นเปื้อนเองเช็ดถูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สะอาดแล้วไปเข้าบ้านกันเถอะ
เออนี่โซ่ เออโซ่ช่วยพาพี่ไปบริษัทโซ่หน่อยได้ไหม คือพี่อยากเห็นนะ ว่ามันใหญ่โตขนาดไหน นะ
พี่โอ ไว้วันหลังก็แล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่ไปหาอะไรกินก่อน
แต่โซ่พี่อยากเห็นจริงๆนะ วันๆพี่ก็อยู่แต่บ้านนอก อยู่แต่ในไร่ในนาไม่เคยเห็นบริษัทใหญ่โตอะไรพวกนี้หรอก คือถ้าพี่กลับบ้านไปพี่จะได้มีเรื่องเล่าโอ้อวดให้ชาวบ้านฟังได้ไง นะ นะ
อ่ะงั้นก็ได้พี่โอ งั้นเดี๋ยวผมพาพี่ไปดูบริษัทผมเลยนะ
อ๋อ เออนี่โซ่อ่ะอันนี้เอาไปใส่ในตู้เย็นนะ
ไม่เป็นไรไว้หน้าบ้านนี้ก่อนแหละ
อ๋อ
ไป พี่โอครับ ที่นี่แหละครับบริษัทของผมเอง โซนนี้จะเป็นลานจอดรถของบริษัท ส่วนโซนนี้ก็เป็นห้องทำงานของพนักงานแต่ละแผนก ส่วนอาคารหลังนี้ จะเป็นห้องทำงานของผู้บริหาร และเป็นห้องออกแบบสินค้า ที่รองรับลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของเรา พี่โอว่าบริษัทของผมเป็นไงบ้างครับ
บริษัทโซ่นี่ใหญ่โตจริงๆเลย เออนี่โซ่ พี่อยากเข้าไปดูข้างในอ่ะ พาพี่เข้าไปหน่อยได้ไหม
พี่โย พอดีวันนี้เขาทำงานกันอ่ะ ถ้า ผมพาพี่เข้าไปเยี่ยมชมบริษัทของผม มันผมเกรงว่า จะไปรบกวนพนักงานเขานะ
อ๋อ
ไว้วันหยุดนะวันหยุดผมจะพาพี่เข้ามาดูอีกที
วันหยุดเหรออ๋อ กว่าจะถึงวันหยุดมันก็อีกตั้งหลายวัน พี่อยู่แค่วันสองวันเอง พี่เกรงว่าจะไม่ทันนะ ให้พี่เข้าไปดูแป๊บเดียวเอง แต่พี่ไม่รบกวนพนักงานหรอก เนาะ ไป
พี่โย พี่โยครับ ผมว่าไว้วันหลังดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเสียงานพนักงานเขา เดี๋ยวงานออกมาไม่ดี นะพี่นะ
น้าไม้น้าไม้ คนนั้นนี่เป็นพนักงานแคมป์คนงานไม่ใช่หรอ มาแถวนี้ทำไมอ่ะ จะมาสมัครงาน แต่ว่าแผนกสมัครงานไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ
อืม นั่นสิน้ำขิง แต่ก็ช่างเถอะ เขาอาจจะมีธุระของเขาแหละ เราไปกันเถอะ
โซ่ ทำไมพนักงานพวกนั้นพูดจาแบบนี้ ทำเหมือนกับว่า โซ่ไม่ใช่เจ้านายที่นี่อย่างนั้นแหละ
พี่โย จะไปสนใจเขาทำไม พนักงานบริษัทนี้มีตั้งเยอะตั้งแยะมีเป็นร้อย บางคนก็รู้จักผม บางคนก็ไม่รู้จักผมมันเป็นเรื่องธรรมดา วันๆผมก็นั่งแต่ห้องทำงานตัวเองของผม ไม่ค่อยได้ลงมาดูแลพวกนี้หรอก ไปพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปหาอะไรกิน ไปหาของที่แพงๆอร่อยๆที่บ้านนอกไม่มีอ่ะ ไป
โซ่ ไม่ละคือพี่ไม่หิวอ่ะ แต่ถ้ายังไงแล้วงั้นพี่ขอกลับก่อนนะ
ผมลืมไปเลยว่าพี่เพิ่งเดินทางมาถึง พี่อยากกลับไปพักผ่อนก่อนใช่ไหม ได้งั้นเดี๋ยวผมพาพี่กลับไปพักผ่อนก่อน ไว้ตอนเย็นผมค่อยพาพี่ออกมาเดินเล่นนะ
เออไม่ใช่โซ่ คือพี่ จะกลับบ้านนอกเลยอ่ะ คือ ที่บ้านนอกยังมีอะไรให้พี่ทำอีกเยอะเลย ไหนจะต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แล้วก็ ตอนนี้ข้าวก็ออกรวงแล้วด้วยพี่ต้องกลับไปเกี่ยวข้าวนะ
พี่โอ ว่าแต่พี่ก็เพิ่งมาถึงวันนี้นี่เองนะ พี่ยังไม่ได้ หยุดพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านผมสัก2-3 วันเลย ผมว่าพี่อยู่พักกับผมสัก2-3 วันก่อนค่อยกลับนะ
ไม่ล่ะโซ่ แค่พี่เห็นบ้านของโซ่ เห็นบริษัทที่ใหญ่โตของโซ่ แต่รู้ว่าโซ่ได้ดิบได้ดีแค่นี้พี่ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงน้องชายคนนี้ของพี่แล้วล่ะ งั้นพี่ขอตัวกันละ
พี่จะกลับจริงเหรอ
อืม
งั้นผมไปส่งพี่ที่ขนส่งก็แล้วกันไป
เฮ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จะเรียกสองแถวเอาก็ได้ โซ่กลับไปทำงานของโซ่เถอะ นะพี่ไปแล้วนะ
งั้นเหรอพี่ งั้น เดินทางปลอดภัยนะครับ
อืม ไปละ
ไว้ว่างๆผมจะกลับไปเยี่ยมพี่นะ
นี่โซ นายจะเล่นละครตบตาพี่ชายนายไปถึงไหนกัน เขาอุตส่าห์มาหาจากบ้านนอก มาหานายตั้งไกล ดูสิ เขายังไม่ทันได้มานอนบ้านหลังใหญ่ของฉันเลยเดินกลับไปซะละ ฉันถามนายหน่อย นายไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ที่ต้องโกหกแบบเนี้ย อ๋อ เรื่องค่าเช่าบ้านอะฉันให้นายคืนแค่1,000นะ ถึงแม้ว่านายจะยังไม่ได้มานอนบ้านฉัน แต่ฉันก็เสียเวลาไปตั้ง1 วัน อ่ะ1,000
ขอบใจมากนะอิงฟ้า
นี่โซ ฉันพูดตรงๆเลยนะ นายสองคนนี้ไม่น่าเกิดมาเป็นพี่น้องกันเลย ดูสิ อีกคนก็ทำงานก่อสร้าง ส่วนอีกคนก็ทำสวนทำไร่ เฮ้ย ชาตินี้คงไม่รวยหรอก ดูสิ ของฟงของฝากก็มีแต่ผักเน่าๆ นี่ เอากลับไปให้หมดเลยนะ อันนี้ด้วย เฮ้ย เก็บกวาดด้วยนะ
ถึงโซ่น้องรัก ก่อนที่พี่จะไปหานาย พี่รู้เรื่องหมดแล้วนะ ว่าบริษัทของน้องล้มละลาย และนายก็กำลังลำบาก ตอนที่พี่ถาม โซ่ก็ไม่ยอมรับความจริงกับพี่ นี่โซ่ เราเป็นพี่น้องกันนะ ปัญหาของน้องก็เหมือนกับปัญหาของพี่ ไม่ว่าจะเจอเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตาม พี่ชายคนนี้พร้อมจะช่วยเหลือนายเสมอนะ
ส่วนในบัตรนี้มีเงินอยู่ นายรับไว้นะ เอาไปเป็นทุนสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ให้ได้นะน้องชาย ขอบคุณมากเลยนะพี่โย
ฉันมาหาคู่ดูตัว คุณใช่ไหมที่ป้ามาลีแนะนำมาให้
นี่คุณท้องแล้วเหรอครับ ทำไมตอนที่ป้ามารีแนะนำคุณให้ผม ไม่เห็นบอกเลยว่าคุณท้องแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ ฉันท้องได้8 เดือนแล้ว นั่งคุยกันก่อนสิคะ ฐานะของคุณตอนนี้ก็คงหาได้แค่ผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายเท่านั้นล่ะค่ะ สาวสวยหมวยอื่มสมัยนี้เขาจะเอาคนจนๆแบบคุณล่ะคะ
คุณครับ ผมไม่ได้รังเกียจอะไรคุณเลยนะครับ คือผมก็แค่หมายความว่า คุณท้องโตสักขนาดนี้แล้ว มาดูตัวมันจะดูไม่เหมาะสมนะครับ
ก็เหมาะสมดีนี่คะ เดือนหน้าฉันก็จะคลอดลูกแล้ว ฉันก็คงไม่ปล่อยให้ลูกในท้องของฉันไม่มีพ่อหรอกค่ะ ป้ามาลีเขาแนะนำผู้ชายดีๆให้ฉันตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ฉันยอมออกมาเจอคุณ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่ยังไม่แต่งงาน ถ้าเราอยู่ด้วยกันไป อนาคตของเราสองคนก็จะไม่มีใครมาขัดขวางความสุขของเราไงคะ
ครับ แต่ ผม ก็อยากได้ลูกที่เป็นของผมเองนะครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มีของแถมก็คุ้มกว่าไม่ใช่หรอคะ
ครับ งั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือว่าผมมีธุระต้องไปทำต่อครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ฉันมีคฤหาสน์หรูใจกลางกรุงสองหลัง ในเมืองเชียงใหม่หนึ่งหลัง แล้วก็มีคอนโดปล่อยเช่า20ห้อง
คุณครับ คุณอย่าเอาความมั่งมีของคุณ มาทำให้ผมหลงใหลเลยครับ ผมไม่หวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้หรอกครับ ผมเองก็มีธุรกิจเล็กๆของผมอยู่ แค่นี้ผมก็อยู่ได้แล้วครับ
ฉันมีเงินในบัญชี400-500 ล้าน และมีรถสปอร์ตหรูสองคัน
คุณครับ ก็อย่างที่เขาว่าแหละครับ ถึงแม้ว่าจะมีเงินมากแค่ไหน ก็สู้ชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้อยู่ดี ถึงแม้ผมอยากจะมีชีวิตในเส้นทางที่ผมเลือกเอาไว้ก็ตาม แต่ผมก็ไม่อาจฝืนชะตาฟ้าลิขิตได้ และตอนนี้ ฟ้าก็ส่งคุณกับลูกมาให้ผม ถ้าให้เลือกระหว่างเงินทองกับความสุข แน่นอนครับ ผมต้องเลือกความสุขอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ให้ผมดูแลคุณกับลูกไหมครับ
ค่ะ
ครับงั้น ไปกันเลยไหมครับ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผู้หญิงคนท้องคนนี้เขาคือภรรยาของผมเอง
ซอคะ พี่โซ่คะ อีก3 วันเนี้ย พ่อกับแม่เขาจะให้หนูไปคุยเรื่องแต่งงานกับผู้ชายคนนึงค่ะ ซอกับพี่โซ่ก็ไปด้วยกันกับหนูนะ
ฮะ อะไรนะจิ๊บ ไอ้ผู้ชายที่จิ๊บไปดูตัวเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะ นี่ จิ๊บไว้ใจเขาแล้วเหรอ
เท่าที่หนูคุยกับเขาเนี่ย เขาก็เป็นผู้ชายที่ perfect คนหนึ่งเลยนะคะ
งั้นเอาแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่กับพี่โซ่จะหาวิธีลองใจผู้ชายคนนั้นดู
ค่ะ
จิ๊บ ผู้ชายคนนี้เหรอ ที่เมื่อ15วันที่แล้วที่จิ๊บไปดูตัวด้วยอ่ะ แล้วบอกว่าเขาเป็นคนดี พร้อมที่จะคุยเรื่องแต่งงานกับเขา แต่มาถึงตอนนี้แล้ว จิ๊บก็เห็นเรื่องเราทั้งหมดแล้วจะเอายังไงจิ๊บก็ตัดสินใจเองนะ ไปพี่ฟ้า
จิ๊บพี่อธิบายได้
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเป็นผู้ชายที่เลวได้ขนาดเนี้ย นี่ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เนี่ย ฉันคงไม่รู้ธาตุแท้จริงๆของพี่ใช่ไหม ว่าจริงๆแล้วอะนะ พี่เป็นคนหน้าเงิน นี่ยังดีนะ ที่ฉันไม่ด่วนตัดสินแต่งงานกับพี่ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ มันคงเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตของฉันเลยล่ะ เราเลิกกันเถอะ
จิ๊บ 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 พี่อธิบายได้นะจิ๊บ จิ๊บ พี่ขอโทษ